วันนี้ก็จะมา เปิดกล่องตักเครื่องให้อาหารอัตโนมัติ รุ่นใหม่ของ PETKIT นะคะ รุ่นนี้ก็จะใส่มาแบบเป็น ถาดเดียวเป็นรุ่นโซโลนะคะ ซึ่งแบบเก่าอ่ะ จะเป็นรุ่นสองถาด สองหลุมแบบนี้ ซึ่งน้องแมวจะทานได้พร้อมกับสองตัว แล้วก็ตอนนี้เครื่องยังใช้งานได้ดีนะคะ ไม่มีปัญหาอะไร เดี๋ยวนี้เราจะมาแกะกล่อง รุ่นใหม่กัน รุ่นนี้มีกล้องมาให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น กล่อง นะ รุ่นนี้ก็จะยังคงความเป็นสายถัก เหมือนเดิมนะคะ แต่เหมือนเนื้อสายถัก จะดีขึ้น กว่าอันเก่าอ่ะ มันเหมือนว่ามันมันมันอ่ะ อันเก่ามันจะแบบเป็นผ้าทีเดียวเลย อันนี้มันจะแบบกึ่งมัน นิดนึงทำให้เลอะ ได้ยากขึ้นนะคะ อันนี้น่าจะเป็นฐาน อืม เดี๋ยวเรามาแกะตัวฐานก่อนละกัน เห็นกล้องเราไหม ภายในกล่องก็จะมีคู่มือกับ ซองกันชื้นมาให้นะคะ หนึ่งซอง เป็นคู่มือเหมือนเดิม แต่แล้ว <laughs> เมอร์ลินเธอเข้าไปทำอะไรอ่ะ โอเค มาแกะกล่องกันต่อ ตัวกล้อง ดีไซน์ออกมาแบบสวยมาก แล้วก็ ข้อแตกต่างเดี๋ยวจะเทียบข้อแตกต่าง รุ่นใหม่กับรุ่นเก่าให้ดูนะคะ อย่างแรกที่เห็นเลยก็คือ กล้อง ที่ว่ามีเป็นฟังก์ชันเพิ่มเข้ามานะคะ มันก็เป็นวัตถุดิบเหมือนเดิมนะคะ เอ้ย วัสดุ วัสดุวัตถุดิบ อ๋อ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นซิลิโคนที่สามารถ ล้าง ช่องให้อาหารที่ใส่อาหารของน้องนี้ได้นะคะ ใครเห็นแล้วก็เห็นว่าความแตกต่างดีไซน์สองอัน ต่างกันตรงไหน ที่เห็นชัดเลยนี่ก็คือ ฟอนต์ของ PETKIT นะคะ ไม่ไหน อืม ต่อไปก็จะเป็น วัสดุที่เปลี่ยนก็คือยังคงเป็นสแตนเลสนะคะ แต่ว่า จะเป็นสีเนี้ย รู้สึกว่าสีเนี้ยเขาเรียกว่าสีอะไรอะ มันจะทำให้แบบว่า มันเป็นรอยกับ เลอะยากเวลาเราล้างอะ มันจะสะอาดกว่าตัวเดิมอะ แป๊บนึงนะลูก อันนี้นะ อันนี้แก้มเพิ่งล้างไปเมื่อวาน เห็นไหมคะ มันจะแบบเป็นคราบมัน แต่ตัวเนี้ย จะไม่มี เขา confirm มาว่าไม่มีนะ โอเค ทิ้ง สวยนะ อยากให้ดูใกล้ๆ อ๋อ แล้วก็ ตรงทางลงของช่องจ่ายอาหารเขาก็ เปลี่ยนเป็นสีดำ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าใส่ถ่านอะไรอ่ะ เหมือนจะเป็นถ่าน เอ เอ เลยนะ แต่ถ้าเครื่องใหญ่อ่ะจะเป็นถ่านไฟฉายสี่ก้อน ซึ่งปกติแล้วแกจะซื้อเครื่องใหญ่มาอย่างเดียว เพราะว่าแมวที่บ้านนะเยอะ แล้วก็กินกันจุ ชอบกินทีหนึ่งสองตัว แต่เนี้ยจะมาไว้ในตู้ ตู้ด้านหลังเนี่ยค่ะ ตู้นี้เลย เพราะน้องๆน้องอยู่คนเดียวจะเป็นน้อง น้องผู้ชายนะคะ เขาจะไม่ชอบกินข้าวร่วมกับใคร อืม ดีไซน์ ถือว่าออกแบบมาที่สวย เห็นไหมมันสวยนะ ควรค่าแก่การเงิน อยากเดี๋ยวจะ เชื่อมต่อแอปแล้วก็ จะให้ดู ฟังก์ชันในการใช้แอปพลิเคชันทางโทรศัพท์มือถือนะ ว่าเวลาแบบ เรามองน้องผ่านกล้องอะไรเงี้ย จะเป็นมุมมองแบบไหน น่ารักน่ารักเป็นเครื่องเก่า มาลองเข้าในแอปกันนะคะ ก็กดเพิ่ม เครื่องปกติเลย ไปที่ตัวบวกขวามือข้างบนนะคะ แล้วก็แอดเครื่อง ให้อาหารของเรา ไป เสร็จแล้วก็โหลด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  อ่ะ แล้วก็เนี่ยแหละกดตามนี้แหละ อธิบายไม่ถูก เขาก็จะอธิบายนู่นนี่นั่นนะคะ เรียบร้อย เชื่อมต่อได้แล้ว นี่นี่นี่ตั้งค่าการให้อาหารในแต่ละวัน ตึ๊ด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  เราให้เป็นสองมื้อนะคะ เพราะน้องอยู่คนเดียว อืม อันนี้กล้องค่ะ อ๋อ เป็นเรียลไทม์มาก กล้องมันจะจับแล้วก็บันทึกไว้ให้ รู้สึกว่ามันจะบันทึกในแอปน่ะ ถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อช่องทางเพจของ PETKIT Thailand ได้เลยนะคะ อันนี้แก้มได้มาในราคาที่ดีมากๆเลย เพราะว่ามีการจองล่วงหน้าค่ะ